สวัสดีจ้า มาเด้อมากินข้าวเด้อจ้ามื้อนี้แม่ลำไพแกงไก่กับไปปอกแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า
ใส่หม้อใส่หม้อ
แกงไก่ใส่หม้อในหม้อ
ตักตับกับไตมากันนะ
หน่อไม้ส้มด้วยค่ะแกงไก่บ้านจ้าใส่หน่อไม้ส้มค่ะใส่ผักอีตูน้ำนี่นี่ไปเย็บปอกเครื่องไตเห็นแล้วนี่ไตข้างในเห็นแล้ว ปอกหิวข้าวหลาย
มาต่อเอาหลังกันหิวเขาเด้อ
ใกล้สิสะบั้นแล้วครับ
พอก่อน
แล้วพี่มันหน่อยเสร็จแล้ว
เอามาอย่างเราพัก
นี่ โอ้ นี่ตับตับตับ
มาถั่ว
อ้าว
หิวข้าว โอ้ มึงกันนะ
ตับตับตับกระไตด้วย
แก้วครับ
กินแต่ซีนหลายครับ
ว่าทักทายพี่น้องนะพ่อ
ครับสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อยี่เขาสวัสดีครับนี่มาเศร้า หรือว่า2:30กินอยู่ใกล้ถนน อยากไล่เสียงรถมาลูกว่าแล้วก็มานี่ อันนี้เฮ็ดแบบธรรมศาสตร์ด้วยครับเจียวนี่เอาบักนาวลอยน้ำลง กินแต่เนี่ยหลายครับกินที่เชียงเนี่ยละ มื้อนี้เลยกินแกงไก่บ้านครับมันมาขาย มันคั่วให้แล้วบ่ได้ขาเด้อ มันคั่วให้แล้วก็ มาปาดปาดปาดแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ดองครับไม่สม
สวัสดีค่ะ
ก็สูตรตอนละว่ากันแกงไก่ตอนนั้นไม่สมกันนะมันก็นะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เจียว
มีปอกหิวข้าวแห้ง จักโมงเลยบอกคือหิวข้าวแล้ว
2:30
<laughs>
โอ้ย 3:30อะไรไปน้อง สนามรองค่อยบากกัน
อันนี้ไตกัน
มันมาขายน้ำบาทมันจะกล้วยน้ำไม่ได้ไปน้องเด้อ นี่เลย
นี่เลย
ตั้งไปบึงเอานั่นละมาเด้อ ถ้าอัตลมมาเด้อนายก มาสู้มาเด้อมาสู้จอย ทำมาเด้อครับ มื่อนี้บ่กินจุได้อมื่อนี้ ต้มไก่ โอ้ มันกันโอ้ เอาแบ่งให้มันจะบ้าบ่แบ่ง ไก่ครับ โอ้ยแบบแมนนะเว้ย
เพิ่นจะปอกแบ่งให้ใจ
ไปครับ บอกลงจากเขาแล้วแกงไก่น้ำมันส้มนี่ก็ว้าย สุดยอดแล้วเนาะ แกงไก่น้ำมันส้ม โอ้ยมันจะไตก็อิ่มหมดแล้ว
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ท้องอ่ะ
หน่อไม้ส้มแม่ยังก่อนปอกก็เรามาให้ แม่ยังก่อน
ทางราศีบอก
คือได้มาเหมือน
มันจะเล่
แล้วสิบเล่
มันสิบเล่
บ่ย่ายสิมาเหมือน
นั่นละไม่ไงทั้ง น้องมันข่วง จะไปไก่กล้องแล้วล่ะ
พี่น้อง มาน้องเวียงข่วง
ไอ้อย่างน้อน้องน้ำมันข่วง
อันนี้ตับตัวนี้ปอก
โอ้
คนนี้ปอกบ่ใครมักตับมักแต่ไต
อ๋อตับบ่ใครมักหรอก มีอย่างเดียวนึง โอ้แซ่บ แงว ร้านหน่อยครับ สองโต เล่นตะเกม
อันนี้ขาเนี่ยเปื่อย แล้วก็แห้ง
ปลาตับอ่ะ เมื่อไหร่รอบหมดนะ แซ่บป่ะ แซ่บป่ะตับมันก็ได้ เอาเจ้าเจ้าดู ขามัน
จะกินระยะเป็นไข่นะ เพราะ ปิ้งให้กิน ไก่บ้าน แซ่บครับ
เดี๋ยวไป
บอกหลายเมนูนะครับเมนูเดียวไม่ยังไกลบ้าน มันขาย เป็นห้อยเรียบร้อยครับตัวหนึ่ง120 บาท กับเขาวัฒนไปตลาดมันมาขายทั้งมือเขาอยากมีหอดกบ ทั้งมือกับป้นกบครับ มือกับขวกบ นี่เรื่องต้มไก่
หายไหมบ่
อันนี้ไม่สม
เปลี่ยน
คันที่กินแกงไก่แต่มันสมุนไพรแล้วมันก็ใส่มือมันแน่นหรอมั้ง กัน
แต่ปอกแต่ไม่
หายเลย
ไปเอากล่องกับผู้ไป ไป
ขนาดแก้วก็แซ่บเลยเหมือน
แบบเจ้ามันยาวเจ้าเมียงครับ
มันเผ็ดลูก
เจ้าเมียง
ไปกินไปกินไปให้ยาป้อน
แซ่บหมดแก้วพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ
มันหิวข้าวบ่
ป้อนได้แม่จำแก้วป้อนนั่น
ป้าจะกินแก้ว
กินนั่นไก่ต้มไก่
แล้วก็
เขาตับอ่ะ
อะไร
ถ้ากินอยากกินไข่
อยากกินแบบนี้เหรอลูกเก่งแต่ว่า
จับปะ
เก่งมาก
จ้าสวยไหม
อันนี้จ้า
จ้าไป
จ้าไป
จับใช่ไหม
จ้า จ้ากันจ้าสวยๆจ้า จ้า
เอาตับเลยตับก่อนนะ
เอาตับบ่ดอกเอาสับไก่ไหม มาเอาตักก่อน
120 บาทครับกล้วยน้ำบ่อน
ไม่ถูกแพงแน่
อยู่กับเขียงเนี่ยทางพวกกินเนี่ยครับเปลี่ยนอาหาร
อืม
คือบอกว่า ฮะ เห็นปูว่าตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
อืม
อยากตลาดกับตอน
ไก่
ขามัน
ขาไก่ก็
เมื่อจังของขาไปอ่ะ
นี่น้ำไม่สมต้นน้ำไม่สม
เออ
นี่ใส่แล้วก็ปีกมันรอปีกมัน มัน
อร่อยมาก น้องนิชา อืม
ส่วนปีกมันนะครับมัน มองมันบินละมันขามันหรอว่ามันขามันขายให้ เหมือนตอนนี้ครับ ขาคอมันนี่ กันนะ ขาคอมันก็ดูร้อนๆมั้ง ดูร้อนๆมั้ง ขาคอมัน
เป๊ะเอาตู้สบายไม่ได้เปียกมาก
อืม
ครับขาอ่อนมัน ใช่ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็มากินน้ำกัน
ง่ายเลยครับ
แกงไก่ใส่น้ำไม่ส้ม
ง่าย
แกงแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะใส่
หาโมง
ตะไคร้ใส่
สายมหา 40น่ะ
ผักอีตู แล้วก็แจ่วบักนาว
ละเอียดกับชื่อผมคือผมได้ทำไหม
แจ่วมะนาวอร่อย
ตกบ่ บัง โอ้ เขาครับเนี่ยครับต้องเขาหน่อยต้องยังเขาผสม ครับป่ะ
คนสวยๆว่าติ <laughs> ก็เลยแซ่บ
โอ้ <coughs> โชคดีครับอย่างมัน
เรื่องอีหยังล่ะปะ ตูดมัน
ดากไก่ครับตูดมัน <laughs> เจ้าแสบด้วยเลย
กินน้ำอะไร เฮ้ย
ตับไก่ ตับไก่
เสียบตะนำครับตอนครับมันกันนะ กระดูกขาคอมันอย่างเงี้ยขาคอยดิ มันได้ไปน้องเอ้ยสุหมองสุบอนละ มันนี่เออซื้อยามบกครบหมดละ
น้ำไม่สมก็อ่อนดีดี น้ำไม่สมอ่อนๆซะแล้วมันก็แซ่บ
กินหยังปะอาปากกินหยังอาปาก
ยังอาจจะรบกวนนะครับ
กินหยังอาปากก่อน
กินน้ำไม่สม
ของจะเตียถนนใหญ่
กินน้ำไม่สมไม่หลาเนื้อปะ
คำเนื้อก็มีด้วยปะเนี่ย
ไม่สม อ๋อเอาอยากกินโมไก่
ลาบก้อยก๋วยเตี๋ยวก็มี
เอาหยัง
อยากกินโมไก่อยากกินสมเนี่ย
ถามแม่น้องอยู่มีบ่ดูสมเนี่ย
ยังละ ขาวมัน
โอ้เอาบางอย่างให้โอ้เดี๋ยว ไม่ได้เนื้อไก่
เอาของแต่ว่า
อยากเอาไก่มือ
หืม ไก่มือเอาเนี่ยเอาไก่มือ
โอเค
ไปแฮน
ไปแข่งจ้างกันเด้อ
ไปแฮน
มือ
ไก่มือบ่ลูก
ไม่จุบมือ
หืม ว่า
จุบใหม่
หมดจากขาไก่
<laughs> มือไก่
โอ้ แซ่บครับ
ก็อยู่ไป
ไข่แดงก็เพิ่งกินอยู่เนาะ
มันจะอยู่ละมั้ง
สดน้ำพบตอนนะ
มันจะสบายนะ
แซ่บตอนหนาครับตอน
สามารถเลย
ครับมองได้บ่มีกระดูกก็แซ่บได้ไกลครับกินมองมีกระดูก
เราสงสารแบบ
มองขาอ่อนมันกระดูกปีกมัน ทำก้อยก้อยก้อย
เออวะ ตักให้อยู่
ไม่มีพ่อแม่เลย
สบายคือเหมือนครับมันมาของบ้านมาขาย
เอาไก่บ่ลูก วะ
เอาเห็นบ่เนี่ย กระดูก
ตักมา
กระดูกด้า
กระดูกเด้อกระดูก
กระดูกไก่ครับ
กระดูกครับ
เออ อัน อัน
งาม
ยำยำอร่อย
กูกินก็อยากเงามือจะเปล่าอู้นั่น โอ้
หาแห้งเลย
แซ่บเนาะ แซ่บน้ำมันสม
เออ
แสะ
ครับไก่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดผมไปอาบน้ำให้แน่
ไปน้ำมาเนี่ยไปน้ำมากินเด้อไป
ไอไม่
เดี๋ยวไอ้ไหม
บอกไอ้แม่น้ำมากินน้ำน้องน้ำกินเด้อนะกินนะ
ไอ้ยัง ไปเอานะกินไปยังไอ้
อย่าน้องน้อง ให้กูว่าว่าน้องน้อง ต้องถือความได้ยาบอกเฮ็ดเฮ็ด โอ้ แต่เราสดน้ำกับตอนไหล
เบิ้ลเบิ้ลแซ่บเอา
อย่างร้อนละไพ่
แกงไก่ครับ
แกงไก่
แกงไก่ค่ะ
นี่
โอ้
อย่างเงี้ย
อร่อยมาก
นี่หรอก
ตกใจเบิด
<laughs>
ไปใส่รองเท้ากันนะ
ตกใจเบิด
อืม อืม ไป
เอาสับบัวไม่ถือน้ำแข็งเอาไว้น้อยก้อน
ไปเรียนห้องไป
โอ้
แซ่บบักนาวก็แซ่บแซ่บ
นี่เลยเนี่ยซุปมันแสบ รอบปีกมันน้ำมัน ยัง
ผลไม้ผลไม้หวาน
โอ้ ลองข้องหน่อยครับ ของหวานครับ
อิ่มแล้วบ่คือกินของหวาน
มันอิ่มอ่ะ นี่มันกิน
ตบ ตบตูดด้วยของหวาน
น้ำจูด
ล่องกองพอนะ <laughs>
แล้วแต่ละน้องลูกหลานมาตัดกล้องครับก็เลย อิ่ม ครับบ่
แซ่บ
โอ้แสบเลยพี่น้อง มันบ่แสบนี่ ทดเอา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  มันสวยหานั่งก็สิจุอยู่แล้ววะ ตัวเต้นนะครับมันแซ่บแซ่บ
ฮะ
แม่มึง
อิหยังละโลนลง
ต้นคนบ่ มันเหยียบแก้วครับ
อิหยังโลนลงบ่
ยัง ครับรถกระจกแตกอยู่มันดังกระยานครับรถแล่นหันดิ มึงเอานอก อย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปเบิ่งเด้ออย่าไป รถแล่นมันรถนะมันเหยียบมันเด่นใส่ดิ อยู่ถนนใหญ่ครับ อันตรายเด้ ติดถนนต้องระวังลูกหลาน ครับโรคภัยไข้เจ็บกันพี่น้องก็จะลืม ใส่ แนวใส่ดอกใส่ดังไว้ มันนี่ก็จะเดินทางไปเสียแล้วพุ่มหมดแล้วไปส่งประแดกเนาะ จังหน่อยเที่ยงหมดละ
เป็นได้
พออยู่ล่ะ
ของหวานอะไรไม่ยังบ่
หิวข้าวเช้าๆ อดหลายมากินมัน ยากว่ะ โอ้ ตัวก็เริ่มแล่นนี่พี่น้องเครื่องบินก็เริ่มบินแล้วว่าน มาหลายมื้อแล้ว เหตุการณ์ใกล้สิเขาว่า